ไล่ละเอียดนะไม่ตามความเปลี่ยน
38 ไร่พี่ลดได้ไป 10 กว่าลูก
ใช่
ก็เป็นหมื่นกว่าบาท ตัวนี้ที่ซื้อมาเนี่ยแพงไหมครับ
ไม่แพงครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมสำหรับโอมโกวิน่านะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีมาเยี่ยมแปลงเกษตรกรที่นำโกรวิน่ามาใช้นะครับ และแปลงข้าวสวยๆแบบนี้นะครับ ผมยืนกับพี่เจ้าของนาแล้วครับ สวัสดีครับ
ผมนายมานะสถิระ
แปลงนี้ปลูกข้าวอะไรครับพี่
ก็ข้อที่1ครับ
ขอที่หนึ่งทั้งหมดเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยประมาณกี่ไร่ครับพี่ที่ปลูก
38 ไร่
38 ไร่ทำทั้งหมดกี่ไร่ครับพี่
120 ไร่ครับ
เยอะมากๆเลยนะครับ ต้องสอบถามพี่มานาอย่างนี้ครับ ตัวโกรวิน่าพี่มานารู้จักได้อย่างไรครับพี่
พี่มาปางเขาแนะนำมาครับ
ก็เลยเอามาลองใช้ของพี่เนี่ยฉีดทั้งหมดแปลงเนี้ยกี่รอบครับพี่
เพิ่งจะได้2 รอบนี่รอบ
แล้วปกติฤดูกาลที่แล้วพี่ฉีดกี่รอบครับ
ต้องรอบเมื่อไงครับ
ก็2รอบเหมือนกันฉีดแค่2รอบ
ครับ
อัตราส่วนในการใช้ของพี่ใช้ยังไงครับพี่
100 ซีซีต่อ10 ไร่ครับ
ก็คือ1ไร่เนี่ยจะใช้10 ซีซี
ใช่
ใช้โดรนในการฉีดพ่น
ใช้คนครับ
เดินฉีดเลย
เดินฉีด
เดี๋ยวต้องสอบถามพี่มานะว่าฉีดแค่2รอบทำไมถึงได้ผลผลิตแบบนี้ถ้ามันสวยใบตั้งมากเลย ผมถามอย่างนี้ครับพี่ช่วงแรกเนี่ยพี่จะเอามาใช้เนี่ยแปลงเนี้ยเอาตั้งแต่เริ่มทำนาเลย พี่ใช้ตัวโกวิน่ายังไงบ้างครับพี่
ใช้เวลาข้าวได้เดือนครับ
ใส่อะไรไปก่อนบ้างครับพี่
มีฉีดยาแมลงบวกกับโกวิน่าเลยครับ
ตอนที่ข้าวอายุ
1 เดือน
แล้วรอบที่2ฉีดตอนไหนครับ
ตอนข้าวเริ่มออกรวงประมาณ 55-60 วัน
จากช่วงข้าวที่กำลังกัดหางปลาทูประมาณนี้กำลังโพเพ
ใช่ ใช่ใช่
กำลังจะออกหลังจากนั้นก็ไม่ฉีดเลย
ไม่ได้ฉีดไร้หลวงไร้ก้มเลยครับ
ทำไมไม่ฉีดครับพี่
บางทีลุยไปแล้วข้าวเสียหายแล้วก็อย่างกับผมใช้ก็ต้องห่นปกติ
อ๋อ ปุ๋ยใช้ยังไงบ้างครับพี่แปลงนี้
ใส่ต้องห่นครับห่นแรก20 วันห่นต้อง55 วัน
ผลแรกใช้เท่าไหร่
เป็นปุ้ยก็ประมาณ25 โล
ลูกนึงเนี่ยมัน50โลใช้ครึ่งลูก
ไร่ละครึ่งลูก
ไร่ละครึ่งลูก
ห่นต้องประมาณ20 โล
ทั้งหมดเนี่ยก็คือไร่นึงไม่ถึงลูก
ใช่
ปกติเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้ตัวนี้ช่วยเนี่ยใช้กี่ลูกครับพี่
ไร่ประมาณลูกครึ่ง
ลูกครึ่งแล้วพี่ทำไมถึงกล้าลด
ข้าวเคี่ยว
เขียวยังไงครับพี่
เคี่ยวใบตั้ง
ตั้งอย่างนี้
ใช่
เห็นแบบนี้นะคาดว่าผลผลิตจะได้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่จากประสบการณ์ที่ทำมา100 กว่าไร่เนี่ย
ไร่ละเอียดนะไม่ตามความเปลี่ยน
เคยทำสูงสุดได้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่แปลงนี้
แปลงนี้38 ไร่ได้ไป56 เกวียน
ของฤดูกาลที่แล้วแต่ไม่ใช่นาปี
ที่แล้ว ใช่เป็นนาปัง
เป็น นาปังก็คือใช้ตัวนี้แหละฤดูกาลที่แล้วนะครับแต่ปีนี้เป็น
มาปี
นาปีนะครับเดี๋ยวมาลุ้นดูว่ามันจะได้เยอะ
แค่ไหน
ทีนี้ตอนฉีดครั้งแรกครับพี่การเปลี่ยนแปลงที่เห็นชัดเลยครับมีอะไรบ้างครับพี่
มีใบตั้งโรคไม่ค่อยกวนต้นเขี้ยวต้นแข็งแรง
ไปนี่แทบไม่ล้มเลย
ใช่
ตัวนี้อะครับอัตราส่วนเนี่ยใช้น้อยมากๆเลยพี่คิดว่าตัวนี้ที่ซื้อมาเนี่ยแพงไหมครับ
ไม่แพงครับ
ทำไมเขาบอกว่าพันกว่าเนี่ยมันแพง
ไม่แพงครับผลผลิตเพิ่มครับ
ที่แน่ๆเลยเนี่ยคือของพี่เนี่ยคือลดต้นทุนไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ใช่
ปุ๋ยกระสอบหนึ่งก็ประมาณ
800
38 ไร่พี่ลดได้ไป10 กว่าลูก
ใช่
ก็เป็นหมื่นกว่าบาทผลผลิตเท่าเดิมก็พอเราได้กำไรขึ้นเพราะเราลดต้นทุน
ลดต้นทุน
ยาหนอนยาแมลงใช้เยอะไหมครับ
ไม่เยอะครับ
ถ้าเป็นแต่ก่อนเราใช้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ไร่ขวดกว่า
ขวดกว่า
ครับ10 ไร่นี้ต้องขวดครึ่ง
ยาพวกนี้ซื้อครั้งหนึ่งอะประมาณกี่พันนะพี่
8 ไร่นี่อย่างน้อยก็ 5-6 พัน
5-6 พันต่อรอบ
ใช่ต่อท่อต่อข้าวก็
ฤดูกาลหนึ่งเนี่ยเคยฉีดเยอะสุดเท่าไหร่ครับ
ตามหุ่น
3 หน หมื่นกว่าบาท
ใช่
หน้านี้ส่วนใหญ่โรคแกเยอะพี่ใช้ไปกี่คราวครับ
ต้องหุ้นครับ
รอบละเท่าไหร่เอ่ย
ลดลงมาเรื่อยประมาณรอบละ3,000
แสดงว่า 6,000 จากหมื่นกว่าบาทลดทั้งยาทั้งปุ๋ย
ปุ๋ย
แล้วข้าวผลผลิตก็ไม่ได้ลดลง
ใช่
นี่คือคำยืนยันจากเกษตรกรที่นำผลิตของเรามาใช้จริงนะครับใครที่เห็นคลิปแล้วบอกว่าเอ้ยโม้หรือเปล่าสามารถมาดูที่แปลงได้ไหมพี่
ได้ครับ
ถนนเส้นนี้เขาเรียกถนนอะไรครับ
ซ้ำชุก
สามชุกวังว่าแปลงยาวเขียวเลยนะมาดูได้จะเกี่ยววันที่10ยืนยันว่าใช้จริง
ใช้จริงครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาอาหารเสริมพืชนะครับผมแนะนำครับตัวนี้ครับช่วยลดต้นทุนและเพิ่มพูนผลผลิตได้จริงครับ
ของเข้าดีจริงครับ
สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่มนามากเลยนะครับที่มาให้ดูชมแปลงนะครับแล้วก็พูดคุยในเรื่องของวิธีการใช้งานนะครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับ